สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมพอลลี่ณมะขามป้อม
ผม แม็กกี้สอนลังสิตครับ
ครับวันนี้เราจะมา
ครับ ติดตามผู้นำครับในรายการคนค้นเจออะไรครับ
เจอคนดีครับ
ใช่ครับทางทีวีช่องช่องอะไรครับ
ช่องหลากสี
ทีวีเพื่อ
เพื่อไทยครับ
ใช่ครับ
ครับก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะ รอคุณลุงยาพาเราเดินชมตัวอาคารของสถานสงเคราะห์บ้านราชาวดีนะครับ ว่าจุดไหนเป็นจุดไหนแล้วเดี๋ยวจะเดินไปดูว่าเด็กๆพิการเขาอยู่ยังไงครับ
เราจะไปเจอเหรียญทองโอลิมปิกเนี่ยครับ
น้องกี้น้องกี้ใช่ปะ
เราจะไปจับเหรียญทองเนี่ยครับ
ใช่ครับเราไปดูรางวัลด้วยว่าที่นี่ได้เยอะหรือเปล่าครับ
ตรงนี้นะครับผมก็จะขอแนะนำนะครับสถานอนุเคราะห์เด็กพิการทางสมองและปัญญาหรือที่เราเราท่านท่านรู้รู้กันว่าบ้านราชาวดีคำว่าสถานอนุเคราะห์เด็กพิการทางสมองนะครับให้การเลี้ยงดูพัฒนาฟื้นฟู ความพิการทางสมองและปัญญาคำว่าพิการทางสมองและปัญญาคือภาวะที่สมองหยุดการเจริญเติบโตหรือ เจริญเติบโตไม่เต็มที่ทำให้ขาดทักษะพัฒนาการในด้านต่างๆคือ ด้านสังคมภาษา สติปัญญากล้ามเนื้อ และทักษะของการ ช่วยเหลือตัวเอง สำหรับการพัฒนาฟื้นฟูของเด็กพิการทางสมองและปัญญาก็จะมี วัฏจักรของการพัฒนาเด็กเข้ามาในสถานเคราะห์ก็จะมี การประชุมของทีมสหวิชาชีพเพื่อที่จะมาทดสอบเด็กว่าเด็กคนนี้มีความสามารถมีพฤติกรรมอะไรเพื่อที่จะให้การพัฒนาที่ถูกต้อง ทีนี้มามาคุยเรื่องของกิจกรรมของกีฬา เด็กที่นี่จะสนใจกิจกิจกรรมกีฬาสามารถเป็น ตัวแทนของสถานเคราะห์เข้าร่วมในการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาตินักเรียนคนพิการแห่งชาติ และอีกส่วนหนึ่งเป็นการแข่งขันของ ต่างประเทศซึ่งจะมีกีฬาสเปเชียลโอลิมปิก กีฬาอาเซียนพาราเกมกีฬาเอเชียนพาราเกมและอีก อีกอีกกีฬานึงนะครับเป็นกีฬาที่ค่อนข้างที่จะ ได้รับความสนใจจากมวลชนต่างๆคือกีฬาพาราลิมปิกเกมซึ่งในส่วนนี้ ก็จะมีเด็กของสถานเคราะห์เข้าร่วมการแข่งขันตาม กีฬาต่างๆซึ่งณปัจจุบันนี้ก็จะมีน้องมงคล จิตเสงี่ยมหรือน้องกี้ของเรานะครับสามารถที่จะไปร่วมการแข่งขันกีฬาพาราลิมปิกเกมณประเทศอังกฤษ ในปี สองพันสิบสอง สามารถที่จะคว้าเหรียญทอง ในกีฬาบ็อกเชียร์ซึ่ง น้องกี้สามารถคว้าเหรียญทองในกีฬา บ็อกเชียร์ในประเภททีม
ถามมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถาม ก็ แล้ว แล้วลุงทำงานที่นี่มานานตั้งแต่ปีอะไร
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
อ๋อ ศูนย์ที่นี่มีตั้งแต่เมื่อไหร่
ศูนย์นี้มีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งในส่วนนี้นะครับก็เป็นปีที่ สามสิบหก นะตอนนี้นะครับ
อ๋อ
สองพันห้าร้อยสามสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งเป็นวันเกิดฐานครอบวันที่ สิบห้า ธันวาคม ซึ่งฐานครอบเราก็จะมีอายุ สามสิบหก ปี
แล้วเงินสนับสนุนทางรัฐก็จัดให้นะ
เงินสนับสนุนนั้นก็เป็นงบประมาณของหลวงแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นเงิน เป็น การบริจาคสิ่งของ เครื่องอุปโภคบริโภค
แล้วอย่างลุงก็ไปพานักกีฬาไปแข่ง
การการพานักกีฬาไปแข่งนี้เป็นของ อย่างถ้าเป็นตัวแทนประเทศไทยทางสมาคม ออกให้อย่างถ้าเป็นของสเปเชียลโอลิมปิกทางสเปเชียลก็จะออกให้ ซึ่งในส่วนนี้ก็ อยู่ที่ว่านักกีฬาของเราจะผ่านการ pre-qualify ไปไหม ซึ่งการแข่งขันเฉพาะ บ็อกเชียร์นะครับก็จะต้องมีการเก็บสะสมคะแนนถ้าคะแนนไม่ถึง ก็ไม่สามารถที่จะผ่านเป็นตัวแทนของประเทศไทยได้ซึ่งแต่ละเดือนก็จะมีนำน้องไป
อ๋อ
ทำการคัดเลือกนักกีฬาสะสมคะแนนเป็นการ qualify ไปในตัว
อย่างน้องกี้นี่ก็ไป
ครับ
ตอนนี้อยู่นี่เหรอครับ
อยู่ครับ
ก็นอนเหมือนปกติเลย
น้องอยู่อาคารเนาะเดี๋ยวถ้าอยากถ่ายรูปเดี๋ยวเดี๋ยวจะเรียกมา
อ๋อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลุงช่วยพาเดินดูได้
เดินดู
ได้ครับ
ก็น่าจะได้
ครับ เดี๋ยวพาเดินดูได้ นายกสวยไหม
สวยครับ
อ๋อ ครับ
มึงกับเพื่อนดาวคอย
ยากยากไหมครับกว่าจะฝึกซ้อมเล่นไอ้ตัวเนี้ยได้
ก็ไม่ไม่ยากก็อยากครับ
อ๋อ ในทีมมีกี่คนครับ
แต่ทีมก็มีสี่สี่คนครับ
อ๋อ แล้วตอนนี้ฝึกฝึกซ้อมอยู่
บุกบุกครับ
ทุกวันเลย
ผู้คนครับ
ตอนไหนตอนช่วงเย็น
ก็ บ่ายครับบ่ายสามโมงครับ
อ๋อเดี๋ยวตอนนี้ ตอนนี้ก็จะไปฝึกซ้อมแล้วครับ
อันนี้ขอพักก่อนครับ
อ๋อ
พักผ่อน
ครับ
อังกฤษสวยไหม
สวยครับ
ขึ้นเครื่องบินเนี่ยเครื่องบินไป
จะได้ออกรายการมากี่รายการ
ก็หลายหลายรายการครับ
อ๋อ ครับ ปีหน้าไปแข่ง ไปแข่งใหม่ไหมครับ
ไม่น่าก็ไปครับ
ได้ได้กี่เหรียญแล้วได้กี่
หนึ่งเหรียญทองครับ
เหรียญทองแล้ว
เพิ่งเพิ่งแข่งปีนี้ใช่ไหมครับปีแรก
เวลาครับ
อืม
แล้ว แล้วลุงได้ มีประสบการณ์ไปตกไปร่วมการแข่งขันส่งเด็กคนไหน
ถ้าประสบการณ์ในการแข่งขันนะครับ ก็จะเริ่มจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ก็จะพาน้องจำนวน สาม คนนะครับ คือน้องเล็ก น้องชวลิต และก็น้อง จริยา
แล้วอย่างลุงเข้าส่งนักกีฬาประกวดในแบบหน้ามีไหม
ครับตอนนี้นะครับกำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะ ให้น้องไปร่วมการแข่งขันกีฬาบอชชี่เพื่อเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะครับ ไปร่วมการแข่งขันกีฬาสเปเชียลโอลิมปิกณประเทศ ออสเตรเลีย ซึ่งตอนนี้ครับกำลังฝึกซ้อมกำลังเตรียมเอกสารต่างๆอยู่ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็กำลังเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะให้น้อง ยี่สิบหก คนนะครับ เป็นนักกีฬา ไปร่วมการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติณ จังหวัดเชียงใหม่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กีฬาซึ่งจะเตรียมตัวไปนี้ก็มีว่ายน้ำกรีฑาแบดมินตัน เปตองคำคมนะครับ อยากจะบอกว่านะครับ อันดับแรกคือเราต้องต้องทำให้เป็นปัจจุบันที่สุด คือมีงานอะไรแล้วก็ช่วยๆแล้วกันอีกส่วนหนึ่งคือต้องเอา ของ สุภาษิตที่ว่าอัตตหิอัตโนนาโถเราต้องเป็นที่พึ่งของตัวเองมา
ครับแล้ววันนี้เราก็มากันที่ศูนย์กีฬา ที่บ้านราชาวดีครับ วันนี้จะมีการ ฝึกสอนกีฬาบ็อกเซียครับ นักกีฬาที่นี่นะครับ เราก็จะมาดูนะครับว่าในแต่ละวัน เขาซ้อมอย่างไรกันบ้างครับ
ก่อนอื่นนะครับการเล่นกีฬานะครับมีประโยชน์หลายอย่างสามารถที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็สร้างเป็นอาชีพให้กับตัวเองได้ในส่วนนี้จะมาขอแนะนำกีฬาชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นกีฬาสำหรับ เด็กพิการทางสมองและปัญญากีฬานี้นะครับสามารถที่จะพัฒนาน้องๆได้สามารถที่จะนำไปเป็นอาชีพกับตัวเองได้กีฬานั้นนะครับเป็นกีฬาบ็อกเชียร์นะครับกีฬาบ็อกเชียร์นะครับเป็นการเล่นคล้ายๆเล่นเปตองครับจะมีอุปกรณ์การเล่นอยู่สิ คืออันดับแรกนะครับคือ เป็นไม้ปิงปองนะครับจะมี ด้านสีแดงด้านสีน้ำเงิน แล้วก็จะมีลูก ลูกนะครับลูกขาวๆที่เห็นก็คือลูกแก๊ก ในภาษาเปตองก็ลูกแกะนะครับแล้วก็มีลูกสีแดง แล้วก็ลูกสีน้ำเงินซึ่งเปรียบเทียบเหมือนกับ เดี่ยวกับลายนะครับซึ่งการฝึกต่างๆนะครับอยากให้น้องๆฝึกการ อบอุ่นร่างกายก่อนนะครับ น้องส่วนนี้มีปัญหาในเรื่องของการเคลื่อนไหว อวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายแต่ เพื่อที่ป้องกันอุบัติเหตุแล้วก็ ให้นักกีฬาพร้อมเป็นการกระตุ้นส่วนต่างๆของร่างกายก็จะให้น้องอบอุ่นร่างกายกันก่อนนะครับเด็กๆชูมือขึ้นได้ไหมครับได้ไหมได้นิดหน่อยก็ ได้นิดหน่อยเอา ยกซ้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ายกขานิดนึงเตะขาหนึ่ง สองสามสี่ห้า อ่านะครับเคลื่อนตัวเองนิดนึงเอาง่ายๆนะครับต่อไปนะครับการเล่นกีฬานะครับ เราอันดับแรกคือต้องสัมผัสอุปกรณ์ก่อนอุปกรณ์เราให้น้องๆจับอุปกรณ์นะครับ รู้จักอุปกรณ์ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์นะครับคนไหนยกได้นะครับ ลองชู ลูกกองขึ้นนะหนึ่งสอง สามลูกบล็อกเชียร์นะครับสามสี่ ห้า หกยกไปทางซ้ายขวาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ยกด้านข้างครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก ขึ้น น้องมงคลจิตเงียบโยน อืดอ่าดีมาก สี แดง ตืด ตอนนี้ รู้แล้วคือลูกสีน้ำเงินยังเข้าอยู่นะครับสีแดงโยนต่อครับ ตอนนี้นะครับลูกยังไม่เปลี่ยนนะครับสีแดงโยนต่อ เราจะโยนหรือจะขว้างให้ลูกกระเด็นเข้ามาก็ได้นะครับตัดตัดตั้งตอนนี้นะครับ ลูกเปลี่ยนแล้วนะครับเป็นลูกสีน้ำเงิน หมดยัง อ่าถ้าหมดแล้วนะครับเราก็จะดูนับจากลูกที่เข้าใกล้ที่สุดนะครับจากที่เราดูนะครับลูกที่ใกล้ ที่สุดนะครับอันดับแรกคือสีน้ำเงินหนึ่งลูกนะครับต่อไปคือสีน้ำเงินกับสีแดงนี้สีแดงเข้าใกล้กว่านะครับคือลูกนี้เข้าใกล้เพราะฉะนั้นการตัดสินคะแนนคือสีน้ำเงินนะครับทีมสีน้ำเงินได้หนึ่ง คะแนน เราก็จะไปให้เล่นใหม่จนกว่าจะ ถึงเกมถึงจุดถ้าสมมติว่าไม่มีสีแดงนะครับ อันนี้ลูกสีน้ำเงินก็จะได้สามลูกแต่ที่มีสีแดงกันอยู่ก็ให้ตัดสินคล้ายๆ เปตอง
ครับก็มันตอนนี้ก็จบเสร็จสิ้นภารกิจในการติดตามผู้นำแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณลุงยามากครับที่ให้เราติดตามนะครับ
ไม่เป็นไรครับ คนเราไม่อยากเกิดมา เกิดมาไม่อยากเป็นอย่างนี้แต่เนื่องจากสภาวะของทางพันธุกรรม ชีวภาพสิ่งแวดล้อมทำให้สังคมทำให้เด็กๆเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อ ป้องกันไม่ให้เกิดภาวะทางปัญญาหรือทางสมองก็อยากจะบอกให้สังคมภายนอกรู้จักการป้องกัน ว่าสิ่งที่จะทำให้เกิดปัญหาสังคมมันง่ายแต่การแก้ไขมันยากเพราะต้องการต้องทำที่สาเหตุต่างๆครับคือเรารู้จักการป้องกัน ว่าก่อนที่จะมีลูก มีหลานหรือมีเหลนนะครับต้องรู้สภาพว่าเราพร้อมไหมสภาพของคุณพ่อคุณแม่ทางเศรษฐกิจพร้อมไหม ไม่ใช่ เป็นแล้วทิ้งให้ ทางสังคมรับผิดชอบนี่มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ทางสถานข้อเด็กพิการทางสมองและปัญญานะครับพยายามที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้น้องๆนะครับบ้านราชาวดีมีศักยภาพสามารถดำรงชีวิตอย่างมีความสุขและก็ สามารถไป ประกอบอาชีพ เป็นส่วนตัวได้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขใช่ไหมครับน้องกี้
ใช่ครับ
ใช่ไหมมอ
ใช่ครับ
ใช่ไหม สง ใช่ไหมครับ